แล้วเราก็จะมาหั่นปลาเป็นชิ้นครับผม เอาพอดีนะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับผม เขาบ่สับละเอียดนะ สับส้มปลาครับ เนื้อปลาชะโดนะ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวรอดูขั้นตอนต่อไป ต่อไปเราก็จะโขลกกระเทียมครับผม กระเทียมเราแกะไปแล้วเนาะ แล้วเราจะโขลกให้ละเอียดครับผม แล้วเราก็จะใส่เลย กระเทียมโขลกหยาบนะครับผม นี่คือการละเอียดมาก โขลกเสร็จ นี่คือกระเทียม ขอใส่มือนะครับ กระเทียมนี่เดี๋ยวเอาใส่เยอะๆหน่อยหนึ่ง มันจะได้หอม ขอใช้มือครับผม นี่ประมาณนี้นะครับ ใส่กระเทียมแล้วเราก็จะมานวดครับผม นวดเข้าเนื้อปลา กระเทียมกับเนื้อปลา เอ้ย เดี๋ยวหม้อเล็กมาใส่อีกนะครับผม ตัวเล็กๆ ไม่เป็นไรหรอก ต้องใช้มือนะครับผม ขออนุญาตใช้มือเนาะ นวดให้เข้ากันครับผม ให้กระเทียมกับปลาเข้ากันครับผม เราต้องใส่กระเทียมเยอะๆครับผม มันจะได้หอมเนาะ ใช่ไหม นี่คือการทำส้มเนาะครับผม ข้างล่างครับผม คนขึ้นมา นี่ครับผม พอนวดกระเทียมแล้วนะ เนื้อปลาก็จะเปลี่ยนสีไปหน่อยนึง แล้วเขาก็เติมไปด้วยเกลือครับผม เกลือนะครับผม ต้องพยายามว่าอย่าให้มันเยอะหรือเค็มมากนะครับผม จะได้ เดี๋ยวเราก็จะนวดต่อไปครับผม นวดกระเทียมกับเกลือเรียบร้อย เอาข้าวสุกลงครับผม ข้าวสุกเนาะ ข้าวสุก ข้าวสวยเท่านี้แหละครับผม ถ้ามีข้าวเหนียวก็ดี ก็ใส่ได้เหมือนกันเนาะ แล้วเราก็จะขยำให้เข้ากันครับผม ใช้ข้าวสุกเนาะ ข้าวมันนั่นน้อย เอาน้ำใส่น้อยหนึ่งให้มันร่วนๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขยำให้เข้ากันครับผม หลังจากนวดเรียบร้อย เราก็ใส่กระปุกไว้ครับผม เราก็ลงมาใส่กระปุกไว้เนาะ อัดให้แน่นครับผม ใส่กระปุกไว้ ให้ใส่กระปุกไว้เรียงกันมาครับผม เรียงกันมาให้เต็ม กระเทียมมาไหม ก็ต้องพยายามเลยลงทุกอย่างครับผม เสร็จเรียบร้อย ก็เต็มปุกครับผม มันก็จะปิดฝา แล้วเราก็จะตั้งไว้สักวันสองวันเนาะ รอให้มันเป็นครับผม ปิดให้สนิทไม่ให้แมงวันเข้าครับผม ส้มปลา เดี๋ยวมารอดูผลงานครับผม ว่ามันจะเป็นส้มหรือมันจะเป็นเส้ม <laughs> ครับผม เดี๋ยวเรามารออัปเดตตอนเป็นด้วยกันครับผม ขอบคุณ สวัสดีครับ